โอเคครับกราบซื้อแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่าน นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยม ท้าวเวสนะครับท้าวเวสจำปีใหญ่นะครับผมจำปีพิมพ์ใหญ่นะฮะ กรอบทองฝังเพชรนะครับฝังเพชรยอดนิดหนึ่งนะครับผม ก็เป็นทอง 18K เนี่ยเป็นงานจิวเวลรี่นะครับผม ก็งานจิวเวลรี่ก็จะเป็นกรอบขัดมันเงานะฝังเพชรด้านบน แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองนะครับแล้วก็ยิงหมุดเอานะครับยิงเลเซอร์ปิดตายตรงนี้นะครับผม ถ้าจะเอาออกก็แค่สกิดหลุดออกมานะให้หมุดหลุดออกมาแล้วค่อยเอาออกมานะครับผม ก็ประมาณนี้นะลูกค้าชอบ เงาเงาแบบนี้นะทำไปอันนี้องค์ที่3 3 4นะครับประมาณนี้ ก็ ท้าวเวสนะครับก็อย่างที่เห็นอัดพลาสติกอันนี้เขาอัดพลาสติกมาเองนะแล้วก็แค่แต่งขอบพลาสติกอย่างเดียวนะ ทองอันนี้ใช้อยู่ทั้งหมดทอง 18K นะครับอันนี้ใช้ทั้งหมดไป 8.98 กรัมนะเพชรเนี่ยเป็นน้ำ98ของทางร้านนะไซส์4ตังนะ เอาให้พอดีกับหยดน้ำนะหงหยดน้ำที่อยู่ด้านบนนะก็ประมาณ4ตังได้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้เป็นชิ้นที่3ที่ทำเหมือนกันนะครับ ทำไปแล้วนะครับ3ชิ้นทำไปแล้ว2ชิ้นอันนี้ชิ้นที่3นะครับผม โอเค ตัวองค์พระตัวองค์พระหรือตัวองค์เหรียญเป็น ท้าวเวสสุวรรณจำปีใหญ่นะครับรุ่นแรกนะอาจารย์อิฐนะวัดจุฬามณีปี2545เนื้อผงนะครับแป้งเจิมแดงสังเกตตรงนี้นะครับ มีจานนะครับทุกอย่างเขาทำปลุกเสกแล้วก็จานมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เขาถึงอัดพลาสติกมาให้เรานะ ให้ทางร้านแล้วให้ทางร้านแค่เอาไปเลี่ยมเฉยๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ปี45เลยนะครับน่าจะหายากพอสมควร ลูกค้านี่ ท้าวเวสนี่เป็นองค์ที่3แล้ว ท่านเดิมนะลูกค้าท่านเดิม โอเคนะครับ ผมอ่านมาข้อมูลมีพระพุทธคุณตรงด้านนี้นะด้านโชคลาภนะเมตตามหานิยมนะสำหรับอันนี้ ท้าวเวสสุวรรณนะที่เราเข้าใจกันอยู่ใน ปัจจุบันกันอยู่แล้วนะครับเป็นท่านเป็นเกี่ยวกับพวกทรัพย์นะครับ แล้วก็ป้องกันพยันตรายใดๆนะครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะแล้วก็ท่านใด บูชานะก็จะเป็นเขาบอก เป็นท่านที่มีสมบัติมากนะครับถ้าท่านใดไปขอพร ขอความคุ้มครองทำมาค้าขายเนี่ยช่วง 4-5 ปีหลังเป็นที่นิยมมากนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณ ก็น่าจะมีไว้บูชานะครับผม อันนี้เป็นงานของทางร้านงานก่อพระเนี่ยของทางร้านนะงานแต่ถ้าตัวองค์พระหรือตัวท้าวเวสไปหาเช่าเอาเองนะที่ร้านไม่มีจำหน่ายนะครับ ที่ร้านไม่มีจำหน่ายอะไรโอเคครับก็ ทางร้านก็ไม่มีอย่างที่ว่านะครับทางร้านรับเลี่ยมพระ อย่างเดียวนะเลี่ยมเครื่องรางตะกรุดอย่างเดียวนะครับไม่มีจำหน่ายพระนะครับ ถ้าสนใจเลี่ยมอย่างเดียวสนใจเลี่ยมพระนะก็คุยกันได้สนใจให้เช่าพระหรือฝากเช่าอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับผมไม่ได้รับนะครับผมต้องนำพระมาเลี่ยมเองอย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสำหรับ งานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปนะท่านใดสะดวกนะครับจะดูเนื้อหาที่ผมพูดคร่าวๆหรือว่าไม่ชอบก็ปัดไปดูด้านหลังได้เลยนะครับเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวหรือจะดูคลิปแยกที่เป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวผมก็ทำแยกไว้นะครับผม ก็ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องทางติดต่อนะผมจะขึ้น QR code ไว้ซ้ายล่างสำหรับติดต่อสอบถามของต้นคลิปนะ QR code จะเป็น Line แอดนะครับสแกนเข้ามาทักมาคุยกันหากันได้นะครับก่อนที่จะนำพระเข้ามาเลี่ยมนะก็ ถ้าคิดจะเลี่ยมแนวไหนก็แคปภาพมานะครับแล้วก็ส่งภาพกับตัวองค์พระของท่านมานะครับ แล้วผมก็จะ ประเมินราคาลายแบบนั้นที่ท่านต้องการหรือจะให้ผมส่งแบบไปให้ทางลูกค้าดูก่อนแล้วประเมินคร่าวๆก่อนนำพระเข้ามาก็ได้นะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาท่าน นะครับ โอเคนะฮะร้านอยู่ชลบุรีนะเห็นผลลูกค้าชอบถามมาร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตัวเมืองชลบุรีนี่เองนะครับผมโอเคแล้วก็ ส่วนที่เหลือนะครับก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ